รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปกพี่ ไปเปลี่ยนสปก4-01ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปกก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วนะคะ รายงานตัวแบบนี้ทุกบ่ายวันอังคารค่ะ 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์34 HD นะคะ หลากหลายเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรนะคะ วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ เทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของการท่องเที่ยว และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนโยบายหรือโครงการต่างๆ จากภาครัฐคุณผู้ชมได้ติดตามอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ กลางหุบเขาอันเงียบสงบของอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก มีชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งที่เติบโตมากับผลไม้พื้นบ้าน อย่างกล้วยน้ำว้ามานานเกือบ100 ปี ที่นี่บ้านขอนสองสลึง กล้วยน้ำว้าไม่ได้เป็นเพียงอาหารประจำบ้าน หรือพืชสวนหลังบ้านธรรมดา แต่มันคือรากเหง้าแห่งวิถีชีวิต เป็นสมบัติที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น นับตั้งแต่กลุ่มชาวบ้านกลุ่มแรกอพยพเข้ามาปลูกกล้วย เมื่อปีพ.ศ. 2475 พื้นที่นับร้อยไร่ถูกแปลเปลี่ยนเป็นสวนกล้วย และสิ่งที่ตามมาคือปัญหากล้วยล้นตลาด โดยเฉพาะกล้วยปลายเครือที่ขายไม่ได้ทำให้เกิดปัญหากล้วยเน่าเสีย
เมื่อก่อนเนาะพ่อแม่ปู่ย่าตายายปลูกกล้วยกันเยอะแต่ว่าไม่มีที่ขายลูกมันถูกมาซื้อหวีละสลึง50 สตางค์ก็ยังไม่มีคนซื้อ
เกษตรกรในชุมชนเล็งเห็นปัญหานี้ จึงได้คิดวิธีที่จะถนอมอาหาร โดยการนำกล้วยไปกวน ไปตาก กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแปรรูปกล้วยน้ำว้าจากปลายเครือ สู่กล้วยกวน5ดาว สินค้าโอท็อปและเป็นที่รู้จักแพร่หลายของคนทั้งประเทศ
เมื่อก่อนลองผิดลองถูกกวนแล้วฟาดก็เอาไปเทให้ปลากินบ่อในสระโดนบ่อยมากตอนแรกก็เริ่มแรกเราแอบทำเองอะเนาะเราไม่ได้ไปดูที่อื่นมาแต่ว่าทำไปทำมาก็พัฒนากรเกษตรเขาพาไปดูงานอย่างเงี้ยแรกเราไม่เก่งหัดทำเองพอไปดูงานมาแล้วก็เริ่มรู้หลักการขึ้นเก่งขึ้นพอดีมีการได้เริ่มพากันไปถามเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่เกษตรเขาแนะนำให้มาทดลองกวนดูทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พาไปดูงานที่กวนไปดูเพชรบุรีมั้งแรกมันหลายรุ่นแล้วลูกจำไม่ได้แล้วพาไปดูงานก็ลองมาหัดทำกันดูตอนแรกทำไร่ทำนาปลูกมันทำข้าวโพดรายได้ก็ดีวันนี้มันเป็นอาชีพเสริมหลังจากทำไร่ทำนาเสร็จก็มาทำกล้วยกันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นทำมะม่วงแผ่นอย่างนี้มันเป็นเฉพาะฤดูแต่ว่ากล้วยกวนนั้นไม่มีตลอดตอนแรกเราก็ไปตัดเอาเองเนาะแล้วปลูกเองคัดกล้วยที่แก่จัดเอามาบ่มไว้สักอาทิตย์2 อาทิตย์นะคะสุกแล้วก็เอามากวนลูกที่สวยแล้วก็เอาไปตากกวนไปเรื่อยๆกว่าจะได้5 ชั่วโมง
ก็เป็นสมาชิกแล้วก็ทำกล้วยมาเกือบ20 กว่าปีแล้วค่ะทำมาเรื่อยๆก็มีทำกล้วยตากบ้างกล้วยกวนมะขามแก้วกล้วยสาบมีมะม่วงแผ่นก็ทำมาเรื่อยๆป้าคัดกล้วยแก่จัดนะคะมาทำถ้ากล้วยไม่แก่มาทำก็มันไส้มันก็แข็งกินมันก็ไม่ค่อยอร่อยมีปัญหาเรื่องกล้วยไม่แก่ที่เขามาขายให้ป้าก็คัดออกบอกเขาว่าให้เอากล้วยแก่ๆมาให้ส่วนใหญ่ก็ไปตัดเองแต่เองก็เอาที่แก่ๆมาถ้ากล้วยสาบก็เห็นกลุ่มอื่นเขาบอกว่ามันแข็งกล้วยป้ามันไม่แข็งเพราะว่าป้าแต่กล้วยแก่มาทำก็เลยมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่กล้วยกวนก็มีเนาะตอนแรกก็เอากล้วยสุกมาปอกมาบดไว้นี่ก็เอามะพร้าวมาขูดคั้นทำน้ำกะทิมาตั้งไฟให้เดือดก็เอากล้วยที่เราบดไว้มาเทใส่กระทะกวนไปเรื่อยๆประมาณสัก2 ชั่วโมงก็เอาน้ำตาลใส่3 ชั่วโมงก็เอาเบะเซใส่แล้วก็4 ชั่วโมงก็เอาน้ำกะทิราดใส่ทีหลังอีกให้มันหอมก็มีนมข้นหวานใส่อีกก็จะเพิ่มความหอมความหวานอีกถ้ากล้วยตากก็เอากล้วยที่แก่มาบ่มไว้พอเปลือกมันเปลือกสีดำๆหน่อยๆก็ปอกไปตากทำความสะอาดไปตากเรียงในโดมบ้างในตู้ข้างนอกบ้างแต่2 วันก็เอามาทับใส่น้ำเกลือนิดหน่อยก็เอาไปตากอีก2 วันทีนี้ก็2 วันก็แห้งเอามาบรรจุของได้ขายได้ค่ะ ก็มาช่วยแนะนำให้ไปขายงานอันนั้นงานอันนี้บ้างก็จ้างไปเป็นครูไปสอนกวนที่บ้านอื่นบ้างก็ไปขายที่กรุงเทพก็พาไปทุกปีปีละครั้งที่ในกรุงเทพขาดอยู่เนาะก็ขาดที่ว่าจะเสริมที่โรงบ่มกล้วยค่ะโรงบ่มกล้วยยังไม่มีช่วงนี้ก็ถาดวางของบ้างชั้นเป็นชั้นๆวางของที่ขายแบบนี้มันไม่พอวางค่ะ
สปก.ส่งเสริมเรื่องการตลาดแล้วก็ให้มีแม่ๆไปเรียนวิทยากรสอนทำขนมเนี่ยค่ะโอท็อป5ดาว4ดาวแล้วแต่ของกล้วยกวนที่เป็นกล่องอะค่ะกล่องเขียวอะไม่ฝาดไม่ติดฟันอย่างเงี้ยกล้วยกวนได้5ดาว
จากความพยายามในวันนั้นสู่ความสำเร็จในวันนี้ กล้วยเหลือทิ้งกลายเป็นกล้วยกวนระดับ 5 ดาว สร้างคุณค่าใหม่ให้กับผลไม้พื้นบ้านธรรมดา ให้กลายมาเป็นขุมทรัพย์ของชุมชน และแบบอย่างของการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ในช่วงที่ 2 ของรายการ มหาชนช็อตเด็ด ได้เวลาติดตามทีมงานของเราแล้วค่ะ วันนี้เขาจะพาเราไปที่ไหนกัน พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามรับชมด้วยกันค่ะ
จังหวัดสกลนคร ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีศักยภาพด้านการปลูกข้าวอย่างโดดเด่น ภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุนจากกรมการข้าว เกษตรกรในพื้นที่ได้รวมกลุ่มกันเป็นศูนย์ข้าวชุมชน พัฒนาองค์ความรู้ผสานภูมิปัญญา เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตและยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนผ่านความสำเร็จของ3ศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบในจังหวัดสกลนครที่เป็นแบบอย่างของการพัฒนาเกษตรกรไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ศูนย์ข้าวชุมชนเหล่าประแดงเนี่ย เริ่มต้นจากการได้พูดคุยกับอาสาสมัครเกษตรหรืออกม.ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ จากนั้นเราก็รู้ปัญหากันนะครับคุยปัญหาของการทำนาในพื้นที่ หลังจากนั้นก็พูดกันมาเรื่อยๆ จนประมาณปี 66 มีการจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนขึ้นในตำบลเหล่าประแดง การบริหารจัดการกลุ่มเนี่ยเดิมพื้นที่ตรงนี้ทำนาหว่านเป็นหลัก ทีนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือผลผลิตต่ำก็เลยไปค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ดูของเรื่องรถดำนาประกอบกับเดิมเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะดำนาด้วยคนอยู่แล้ว ผลผลิตมันจะสูงจะอยู่ประมาณ 500-600 กิโลกรัมต่อไร่ ก็เลยไปดูที่รถดำนา เพราะว่ามันจะตัดปัญหาของเรื่องค่าจ้างแรงงาน ซึ่งหายากและราคาแพงครับผม
เราจึงนำสมาชิกส่วนหนึ่งมาตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชน การปลูกนี้เราก็มีแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับ เราเก็บพันธุ์เองเพื่อคัดให้ได้พันธุ์ที่เป็นเลิศเวลาให้ผลผลิตก็จะมีเปอร์เซ็นต์การงอกที่สูง แล้วก็ให้เกษตรกรนี้หันมาทำนาดำเพราะว่าเมื่อก่อนทำนาหว่านผลผลิตมันก็ได้ไม่เท่าที่ควรการจัดการว่าเรื่องเมล็ดหญ้าอะไรมันมีปัญหา พอระยะหนึ่งนะครับ เราเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกมาทำการตลาดโดยการมาแปรรูปการจำหน่ายส่วนหลักนะครับ เราจะส่งข้าวไปที่โรงพยาบาลการเก็บข้าวนะครับ เราก็จะเก็บไว้กับยุ้งฉางของสมาชิกเวลาออเดอร์เข้ามาแต่ละเดือนเราก็จะเรียงลำดับไว้ว่าเดือนนี้ของสมาชิกคนนี้นะ เดือนนี้ของคนนี้นะครับ แล้วก็จะส่งรถไปรับสมาชิกก็ชั่งเองขายเอง แล้วก็มาทำการสีนะครับ
ในกลุ่มของเรานะครับเป็นการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยหลักเน้นๆนะครับเราจะใช้เครื่องปักดำแทนการใช้แรงงานคน อีกอย่างหนึ่งเราจะลดค่าครองชีพที่มันสูงอยู่แล้วให้ลดลงไปอีก การใช้เครื่องทุ่นแรงสามารถลดค่าใช้จ่ายลงไปครึ่งต่อครึ่งนะครับ กลุ่มของเรานะครับเป็นกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับทางศูนย์ ซึ่งกลุ่มของเราตั้งมาเป็นเวลาหลายปี และอีกอย่างหนึ่งกลุ่มของเราตั้งมาเพื่อจะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้คุณภาพ ให้เป็นที่ต้องการของศูนย์ และอีกอย่างให้เป็นที่ต้องการของชุมชนที่ได้มีโอกาสได้ซื้อผลิตภัณฑ์จากกลุ่มของเราไปแม้กระทั่งเป็นของศูนย์ด้วย เรามีเครื่องจักรกลเข้ามาช่วยในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหมายความว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยคัดให้เมล็ดพันธุ์ข้าวสะอาดมากยิ่งขึ้นครับ
ต้องขอขอบคุณกรมการข้าวนะครับที่รับทราบปัญหาของเกษตรกร รับรู้ปัญหาและตอบสนองการแก้ปัญหาของเกษตรกร จนเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น เมื่อก่อนผมออกท้องที่นะครับ เกษตรกรเขาจะถามเรื่องไร่ละพันตอนนี้เขาถามว่าจะทำนาดำด้วยรถอย่างไร
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงที่ 2 ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ช่วงนี้มหาชนช็อตเด็ดค่ะ ทีมงานของเรานะคะ ลงพื้นที่ไปหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ เพื่อจะไปติดตามเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ทีมงานจะไปที่ไหนอย่างไรนั้น โอ้โห พิธีกรก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าทีมงานบอกว่าให้รอติดตามพร้อมคุณผู้ชมเลย เพราะฉะนั้นไปด้วยกันค่ะ มหาชนช็อตเด็ดค่ะ
อ่างห้วยน้ำเขียวเนี่ยมันไม่มีต้นน้ำต้องรอน้ำข้นอย่างเดียวเพราะว่าต่อไปเราคาดว่ากลัวว่าจะน้ำมันจะจ่ายไม่พอพอจ่ายไม่พอก็คือได้นำเรื่องเนี้ย มาคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าจะทำยังไง เพื่อว่าให้ชาวบ้านได้จ่ายน้ำกันมากขึ้น
ครั้งเมื่อ ก่อสร้างคือ ช่วงประมาณกุมภาปี 2529 ทางสภาตำบลคลองท่อมใต้มีหนังสือถวายฎีกาขอทูลเกล้าถวายฎีกาก่อสร้างให้จัดหาแหล่งเก็บน้ำให้กับชาวบ้านในตำบลคลองท่อมใต้เพื่อไว้ใช้อุปโภคบริโภคหลังจากนั้นก็ออกมาสำรวจและก็พิจารณาโครงการถึงความเหมาะสมในการดำเนินการก่อสร้างทางกรมชลประทานก็เลยได้ก่อสร้างในปี 2530 ซึ่งความเหมาะสมในการก่อสร้างก็ได้พื้นที่จุดนี้นะครับและก็หลังจากก่อสร้างเสร็จชลประทานกระบี่ก็เข้ามาดำเนินการดูแลในการบำรุงรักษาและก็ส่งน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวมีการส่งน้ำโดยใช้ระบบท่อทั้งหมดมี5สายหลักและก็มีสายย่อยด้วยเป็นการบริหารโดยกลุ่มใช้น้ำภายใต้การดำเนินการของกลุ่ม บริหารกลุ่มผู้ใช้น้ำรักอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวกลุ่มอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียว
แต่ก่อนนั้นคือคนที่ว่าอยู่ปลายน้ำนะไปใช้คือจะไม่พอใช้คือเขาจะไม่ได้ใช้เลยจากปีพอเรามาตั้งจัดกลุ่มโดยที่มีเจ้าหน้าที่ของชลประทานเนี้ยก็มาช่วยแนะนำช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ก็คือพอว่าหน่วยงานชลประทานก็มาช่วยเต็มที่เกิดขึ้นคือเขาก็ชาวบ้านก็เลยฟัง
ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวได้ช่วยเหลือชาวบ้านในด้านอุปโภคและบริโภคให้กับพื้นที่ได้เป็นอย่างมากครับทั้งในด้านเกษตรและก็ด้านอุปโภคและก็มีประปาสาขาคลองท่อมเข้ามาดำเนินการก็คือใช้น้ำจากห้วยน้ำเขียวไปผลิตและก็ส่งให้กับพื้นที่ใกล้เคียงจากคลองท่อมใต้ด้วยครับ
ข้อขอบคุณอ่างห้วยน้ำเกี้ยวมีอ่างเกิดขึ้นก็คือชาวบ้านได้จ่ายน้ำดีขึ้นจากที่ว่าเคยลำบากรอแต่น้ำข้นแต่พอมีอ่างเราก็ได้จ่ายน้ำดีขึ้นเลี้ยงสัตว์ปลูกผลไม้ได้ประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรหลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลยก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
มหาชนช็อตเด็ดเนี่ยนะคะทีมงานของเราสนุกมากๆนะคะกับการลงพื้นที่ได้พบเจอพี่น้องเกษตรกรได้พบเจอนะคะกับคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยและถ้ามีเรื่องอะไรดีๆก็จะเก็บมาฝากกันแบบนี้แหละค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะวันนี้กระแส Insight อะไรอยู่ในกระแสและน่าสนใจบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันนะคะ
ดิเช่ฟาร์มมันแปลว่าสิ่งที่ร่ำรวยทางด้านอาหาร แต่มันต้องเป็นอาหารที่มันเป็นสุขภาพ เราจะทำยังไงให้มันเป็นอาหารที่มันเป็นสุขภาพล่ะ เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่การปลูก คือมันอุดมไปด้วยทรัพยากรซึ่งไม่ใช่เงินทอง แต่มันเป็นทรัพยากรที่มันเป็นเรื่องของสุขภาพ เราเหมือนเรามาฟื้นฟู ว่าเฮ้ยที่นี่เราไม่ใช้สารเคมีนะเราจะไม่ได้เห็นแค่ว่าเฮ้ยมันเป็นเกษตรอย่างเดียวนะแต่มันเป็นธุรกิจเกษตรคำว่าธุรกิจเกษตรก็คือมันจะครบวงจรไปได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำเนี่ยครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ฐานรากก็คือดินการปลูกดินแล้วก็เอานักท่องเที่ยวเข้ามาเชื่อมกับเครือข่ายชุมชนที่ทำเหมือนเราชุมชนแห่งสีเขียวชุมชนแห่งรอยยิ้มเนี่ยครับคือสิ่งที่ริเช่ฟาร์ม เราจะทำร้านอาหารของเราเป็นร้านปลอดภัยได้ไงมันก็ต้องมีสัญลักษณ์แรกเลยที่เราได้ก็คือ Q Restaurant อาหารของเราก็จะมี9เมนูหลักที่ได้ Q Restaurant นะครับพอเราทำไปได้1ปีปั๊บมันก็จะไปจุดต่อมาของเรื่องของสุขภาพก็คือเรื่องของ Q Premium นะครับเราวิสาหกิจชุมชนริเช่ฟาร์มเป็นร้านแรกในชัยนาทที่ได้รับมาตรฐาน Q Premium ริเช่ฟาร์มจากเราสู่ราก
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปกพี่ไปเปลี่ยนสปก4-01ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะปักหมุดจุดเกษตรเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะและในช่วงท้ายแบบนี้ค่ะแน่นอนนะคะว่าอะไรที่เป็นกระแสและอยู่ในความสนใจและไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดที่จะรับรู้แน่นอนเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงของกระแสอินไซต์วันนี้จะเป็นอะไรไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะอรพัฒน์จันทร์สุวรรณค่ะ ที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนพริกแกงหอมสุพรรณค่ะ การจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนของเราที่จัดตั้งขึ้นมานี้นะคะ ก็เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่มีผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าเขาไปทำงานข้างนอกไม่ไหวแล้วค่ะ อย่างทำพริกแกงเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถมานั่งทำกับเราได้ที่บ้าน แล้วก็ทำในร่มได้เป็นงานในร่มค่ะ ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ร้อนแดด ซึ่งคนที่มีอายุแล้วสามารถทำได้ค่ะตอนนี้ผลิตภัณฑ์หลักๆของเราก็คือพริกแกงเลยค่ะ ทางสปก.ก็ได้เข้ามาช่วยส่งเสริมในเรื่องของด้านการตลาดได้ให้ไปออกตลาดก็คือไปที่กระทรวงนะคะ แล้วก็อนาคตก็จะมีเครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์มาลงให้นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะได้รับมรดกจากคุณพ่อค่ะ ซึ่งคุณพ่อก็ได้รับตกทอดมาจากคุณปู่อีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นมรดกสืบต่อกันมาค่ะ คือเราแบ่งเป็นที่อยู่อาศัย1ส่วน แล้วก็ปลูกเป็นไม้ป่าค่ะ พืชผักผลไม้ค่ะ แล้วก็สมุนไพรค่ะ แล้วก็สมุนไพรในพื้นที่อะค่ะ ของเราที่ปลูกไว้นะคะ เอามาทำเป็นพริกแกงค่ะ ส่วนผสมหลักของเรานะคะ อันแรกก็คือพริกก่อนเลยค่ะของเราก็จะใช้พริกจินดานะคะ แล้วก็จะมีกะปิ มีเกลือ มีหอมแดงไทย แล้วก็มีผิวมะกรูด มีกระชาย มีพริกหอมสุพรรณของเรานะคะ แล้วก็มีพริกแห้งเม็ดใหญ่ แล้วก็มีกระเทียมไทย มีข่า แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ ของเราที่แตกต่างเลยนะคะ ก็คือพริกหอมสุพรรณค่ะ ก็คือตัวนี้เป็นพริกพื้นเมืองของจังหวัดสุพรรณซึ่งให้กลิ่นสีรสชาติต่างจากพริกที่อื่นค่ะ แล้วก็ยังใช้วัตถุดิบที่ซื้อจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของสปก.ด้วยค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะรับซื้อนะคะ เป็นหลักๆก็คือมีข่านะคะ มีตะไคร้ มีกระชาย มีลูกมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกหอมสุพรรณค่ะเป้าหมายสูงสุดก็คืออยากทำเป็นโรงงานค่ะ เป็นโรงงานวิสาหกิจของที่ว่ามีส่วนร่วมของชาวบ้านในพื้นที่ของสปก.ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำพริกแกงกันเลยนะคะ ของพริกแกงหอมสุพรรณของเรานะคะ ตัวแรกนะคะ เราจะใส่เกลือก่อน ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วตามด้วยผิวมะกรูดนะคะ เพราะว่าจะละเอียดยาก เราก็ใส่ลงไปก่อน แล้วเราก็ตำก่อนค่ะ ตำจนละเอียดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่พริกค่ะ เราก็เริ่มใส่พริก ค่ะ แล้วเราก็เริ่มตำ เราใส่พริก2อย่างนี้เพราะว่า1ตัวพริกจินดาให้ความเผ็ดร้อน ส่วนพริกเม็ดใหญ่ให้สีสันสวยงามค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เติมข่าค่ะ เติมหอมแดง แล้วก็เติมพริกค่ะ แล้วก็เติมกระชาย แล้วเราก็เติมตะไคร้ค่ะ แล้วเราก็เติมกระเทียมนะคะ กระเทียมไทย ทุกอย่างเราจะใช้ของไทยนะคะ กระเทียมไทยและหอมแดงไทยค่ะ กลิ่นจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของไทยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ของจีนหรือของนำเข้าเนี่ยค่ะ คือจะไม่ได้รสชาติความเป็นไทยค่ะ กลิ่นรสชาติสีเปลี่ยนแล้วก็การถนอมอาหารก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ จะมีรสชาติที่ขมและก็ดำค่ะ แล้วเราก็เริ่มตำกันได้เลยค่ะ แกงเริ่มละเอียดนะคะ เราก็จะเติมกะปิเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะพริกแกง ก็เสร็จแล้วนะคะพริกแกงหอมสุพรรณของเรา ซึ่งเป็นวัตถุดิบนะคะที่เราใช้จากพื้นที่ของสปก.ของเรานะคะ
กลุ่มวิสาหกิจพริกแกงหอมสุพรรณเป็นการจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดินสปก.ให้เป็นแหล่งสร้างรายได้และเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชนพร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอย่างพริกหอมสุพรรณที่เป็นพริกพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีมาเป็นส่วนประกอบของพริกแกงที่สามารถชูรสชาติของพริกแกงให้แตกต่างจากที่อื่นนอกจากนี้ในอนาคตกลุ่มวิสาหกิจพริกแกงหอมสุพรรณจะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้สมุนไพรในพื้นที่มาทำอีกอาทิลูกประคบสมุนไพรหากท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0879945850 สนับสนุนสินค้าไทยสร้างความเข้มแข็งผลิตภัณฑ์ไทยให้ก้าวไกลได้มาตรฐานระดับสากล สินค้าเกษตรปลอดภัยผู้บริโภคมั่นใจไว้ใจเครื่องหมายคิวสนับสนุนโดยมกอช.
เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำรายการของเราวันนี้ค่ะทำไทยคราฟต์แอนด์คาเฟ่นะคะบรรยากาศเรือนไทยริมน้ำร่มรื่นสวยและอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมปักหมุดจุดเกษตรกันได้นะคะทุกวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Amarin TV.
พ่อทำงานพิธีกรมา30 ปี พ่อไม่เบื่อเลยเหรอ
เราถูกฝึกให้มีวินัย ผมถูกฝึกเพราะงาน เขาถูกฝึกเพราะผม <laughs> เพราะผมเชื่อว่ามันเป็นพื้นฐานของการไปต่อ ในขั้นอื่นๆ
คุณนี้เห็นพ่อเป็นไอดอลในทุกเรื่องเลยไหม
ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบ
ค่ะ
ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ พอผมรับแล้วอยากทำแล้ว ผมจะทำให้ดีที่สุด
ติดตามได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 5 ทุ่ม 5 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
Amarin TV.